ครับทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคยตามคำสัญญาเมื่อวานได้ title เกี่ยวกับประช่วงบ่ายสิลาบเทาให้เบิ่งครับ แต่ว่านัดบ่สามารถลงคลิปให้ได้ทันได้ก็เลยมาลงเช้านี้นะครับบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ตามกำลังตาม เวียกตามงานล่ะครับผมอ่ะเว้าหลายใหญ่ห้างไปเบิ่งกันเลยครับ เท่านัดฟักก่อนเด้อหลังจากนั้นเอาน้ำปลาร้าลวกพี่น้องมันจังได้นัวผู้ลางคนก็ต้มน้ำร้อนลวก นี่ก็ปลาทูที่ป่นไว้เด้อครับเด้อแต่ว่านัดบ่ได้ป่นเป็นน้ำเด้อป่นแห้งเพราะว่าเวลานัดเอาน้ำลวกกับเทาเนี่ย มันจะมีน้ำเอาปลาทูใส่มันสิแข็งๆพอดีเพราะว่าลาบเทามันต้องแข็งๆข้นๆจักหน่อยเนาะครับเนาะใส่หอยลงไป ใส่พริกลงไปเนาะครับเนาะแล้วก็ใส่ โอมามิผงชูรสปรุงรสลงไปแล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วเนาะพี่น้องหอมแปบบ้านนี่แหละครับ หลังจากเฮาปรุงรสเฮาบ่ต้องปรุงหยังหลายเพราะว่าน้ำปลาร้าเฮาทำงานอยู่แล้วครับนัวอยู่แล้วครับนี่ผักเคียงก็เป็นพวกมะเขือคืนตะไคร้พริก บักแข้งถั่วแหละครับผมสาระแหน่ต้นหอมพุ่นน่ะใส่มันหลายๆมันเขียวๆปื้อๆพุ่นพี่น้อง บวกกับน้ำปลาแดกเข้าไปปุ้ย เบิดศาสตร์มันเท่านั้นเนาะบ่ได้กินมาดนแล้วครับผมเทื่อแรกของปีนะครับแซ่บครับแซ่บแซ่บรับประกันความแซ่บเลยครับ เพราะว่ากลิ่นหอมหอมหอมน้ำปลาร้า